สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เปลี่ยน วัดบ้านปงนะคะ หรือวัดอรัญญวิเวกนะคะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ รุ่นปลอดภัยอายุครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง ปี ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ สภาพองค์พระคือสวยสมบูรณ์มากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ